ครับวันนี้ก็จะพามาดูมือคนที่มีต้นทุนในลักษณะของการเสี่ยงโชค หรือทำอาชีพที่มันแบบว่าไม่เปิดเผยนะมีลักษณะสีเทาๆบ้างสักหน่อยนึงอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ อยู่บนมือนี้นะองค์ประกอบของมือ ก็ตามมีที่เห็นก็คือสีเหลืองจะแทนด้วยเส้นสมองนะครับ สีเหลืองนะ ส่วนเส้นสีน้ำเงินก็คือเส้นแทนเส้นวาสนานะครับ ไอ้ตัวนี้คือแนวของเส้นชีวิตนะเส้นตัวนี้เป็นเส้นชีวิตนะ คนที่จะประสบความสำเร็จในลักษณะการชอบชอบเสี่ยงนะ เช่นซื้อหวย ลอตเตอรี่ เป็นหุ้น องค์ประกอบมันมักจะมีในเนินตัวนี้แหละบริเวณใต้เนินอาทิตย์นี่นะเนี่ยบริเวณใต้ อาณาเขตของเนินอาทิตย์นี่มันเป็นตำแหน่งของเนินลับและก็เนินยานด้วยนะประกอบก็คือหนึ่งนะเส้นสมองที่เป็นลักษณะแตกเป็นง่ามเนี่ย จะจะชอบมาในทางลักษณะแบบนี้สมองยังลักษณะแบบนี้เรียกว่าสมองคิด แก้ไขปัญหา เฉพาะหน้าการกะการคิดคำนวณพวกนี้ ก็จะคล่องก็จะถนัดนะครับ คือโดยส่วนมากที่เห็นมานะมันมักจะเป็นเส้นสมองที่แตกเป็นแล้วก็จะมีเส้นที่อยู่ใต้เนินอาทิตย์เนี่ยบริเวณนี้เนี่ยขึ้นนี่นะ จะสนใจในด้านของเสี่ยงโชค ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เล่นหุ้นพวกนี้นะครับ หวยนี่ยังเป็นอะไรที่ ลับๆนะเงินยาเนี่ยนะจะต่างกับหุ้นนะหุ้นนี่ไม่ไม่ถือว่า รับครึ่งหนึ่งไม่รับครึ่งหนึ่งเพราะมันสามารถถูกกฎหมายได้แต่ว่าวิธีการการที่จะเอาเงินจากหุ้นมาเนี่ยไอ้ตัวนั้นแหละมันยังลับอยู่ไม่เปิดเผยวิธีการเรียกว่าปั่นหุ้นนะนะ อ่าถ้าเปรียบเทียบกันแล้วระหว่างหวยกับหุ้นนี่ตำรวจจับหวย ไม่จับหุ้น ไม่จับลอตเตอรี่ลอตเตอรี่นี่เปิดเผยนะเปิดเผย เส้นสีแดงที่เกิดในตำแหน่งเส้นวาสนาเนี่ยนะครับตัวนี้เส้นสีแดงขึ้นมานะเนี่ย มันก็คือรายได้ เจ้าของมือชอบ ที่จะมีรายได้จากการ ซื้อขายหวยนั่นแหละ หมายถึงว่าเป็นเป็นเจ้ามือ ไม่ใช่ผู้ซื้อธรรมดานะว่าเป็นเจ้ามือมาเลยมาเกิดในตำแหน่งนี้ นะครับเป็นเจ้ามือ ไม่ใช่คนซื้อทั่วไปนะเป็นเจ้ามือ นะ อย่างอื่นก็สีเขียวก็ขายสินค้าสายอะไรต่างๆไปก็ขายเนี่ยอย่างเช่นพวกนี้เส้นค้าขายก็มีเพราะทำค้าขายด้วย ส่วนตัวนี้ผู้ใหญ่หนุนก็คือตัวนี้นะเนี่ย คนใหญ่คนโต แล้วก็ในมือก็ยังมีเส้นนี้องค์ประกอบตัวนี้เข้ามาด้วย เนี่ย การกะการ ช่างสังเกตก็คือตัวนี้ คนที่จะมีต้นทุน เกี่ยวกับเรื่องหวยนะ ถ้าถ้าเป็นเจ้าของ เป็นเจ้ามือเป็นเจ้ามือถ้าเป็นเจ้ามือก็คือเนี่ยองค์ประกอบสมอง วาสนา อาทิตย์ขึ้นลักษณะแนวแบบนี้ได้ นะถ้าเป็นคนซื้อถ้าเป็นคนซื้อ องค์ประกอบตัวนี้ก็มีได้ แต่มันจะมีเส้น ตัวนี้เด่นๆเข้ามาอยู่ในระหว่างนี้ ด้วย นะครับถ้ายิ่งได้เส้นลางสังหรณ์เข้ามาอีกเนี่ย ก็ดี ได้วาสนาจากเนินจันทร์เข้าไปอีกเนี่ย จะถูกได้ง่ายถูกได้บ่อยๆหลายๆครั้งด้วย นะครับองค์ประกอบของคนที่ชอบซื้อหวย แล้วมันจะถูกได้บ่อยนะ แต่มือตัวอย่างนี้คือ เป็นเจ้ามือนะเป็นเจ้ามือ เป็นว่าใครจะสามารถมีรายได้แบบลับๆก็ต้องมีต้นทุนของเส้นสมอง แล้วก็เส้นอาทิตย์ ตามที่ไล่ฟังไปนั่นด้วยนะครับ สรุปแล้วก็คือตามที่ไล่ฟังให้ดูนั่นแหละนะครับถ้าคิดจะจะเป็น เจ้าสะเอก